สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา เบื้องบาทย่าโม ที่หลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้ง บ้านไป เพราะคำหยามหมิ่น บัดนี้ลูกมากราบย่าแล้ว ความหวัง เพลิดเพลวไม่สิ้น ก้มหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่าตน ย่าโม เหมือนดังลมภู ผงาด คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจ ทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหว้ใครบนได้ ดังอธิษฐาน